สวัสดีค่ะทุกคนวิค่ะ วันนี้จะมาแนะนำไอเทมเด็ดหนึ่งตัวนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าวินะคะ ส่วนตัวเป็นคนชอบใช้สเปรย์น้ำแร่อยู่แล้วนะคะ ลองผิดลองถูกมาหลายยี่ห้อมากก็ลองไปเรื่อยๆ แต่เผอิญนี่ค่ะไปเจอมาตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เลยสเปรย์น้ำแร่ Leeyah by Kincare นะคะ สืบเนื่องจากหาข้อมูลเองนะคะใน Facebook แล้วก็ดูสรรพคุณดูส่วนผสมแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นนวัตกรรมกับมาจากญี่ปุ่นด้วยนะคะ เกี่ยวกับญี่ปุ่นด้วย ก็เลยน่าสนใจเลยได้มาลองใช้ดูค่ะ ตอนนี้ก็ 2 สัปดาห์แล้วนะคะ ใช้ตัวนี้มา 2 สัปดาห์แล้ว ก็ตอบโจทย์หลายเรื่องมากนะคะ ก็ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของสิวนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของรูขุมขนกว้างด้วยนะคะ ตอบโจทย์มากเลยก็เลยเอามาลองใช้ ก็ช่วงนี้นะคะสาวๆค่ะ หน้าก็ต้องแต่งใช่ไหมคะ แมสก็ต้องใส่ทุกวัน ปัญหาที่เจอกันนะคะ ก็คืออะไรคะ สิวนั่นเองนะคะ สิวนี่ก็เลยต้องมีตัวนี้เป็นผู้ช่วยนั่นเองนะคะ เขาช่วยในเรื่องของสิวค่ะ ช่วยในเรื่องของรูขุมขนกว้างที่บอกไปแล้วนะคะ ข้างต้น ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะ ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ น้องๆที่ไปเรียนนักศึกษาก็ใช้ได้นะคะ วิธีใช้ค่ะง่ายๆมาก ก็คือสเปรย์ไปหน้าอย่างนี้ได้เลยเหมือนสเปรย์น้ำแร่ทั่วไปค่ะ แต่วันนี้อยู่บ้านนะคะ วีเอามาใช้เป็น first care ค่ะ เป็น skin care ไปเลย เป็นน้ำตบบำรุงไปเลยแล้วกัน นี่นะคะ ก็แบบนี้ อันนี้สดๆมากเลย ทำให้ดูสดๆเลย <laughs> หน้าสดด้วย วันนี้อยู่บ้านพักหน้าค่ะ ก็เลยใช้เป็น first care นะคะ หรือถ้าวันไหนใครออกบ้านนะคะ ก็สเปรย์ก่อน หรือว่าหลังแต่งหน้าก็ได้นะคะ ใช้เป็นตัวบล็อกเครื่องสำอางให้ติดทนยาวนานนะคะ แล้วก็เขาก็ยังช่วยเรื่องของปกป้องผิวหน้าของเราจากมลภาวะฝุ่น PM 2.5 นะคะ เพราะว่า PM 2.5 เนี่ยมันแบบว่ามีความละเอียด เล็กมาก เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าถูกต้องไหมคะ เขาพร้อมที่จะเข้าสู่ใบหน้าได้ของเราเนี่ยได้ตลอดเวลา ดังนั้นเราต้องมีผู้ช่วยนะคะปกป้อง ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเขาช่วยในเรื่องของ ร่องลึกเนี่ยค่ะ ก็ทำให้มันตื้นขึ้นแล้วก็ผิวฟูดูอิ่มน้ำด้วยนะคะ เนี่ยค่ะใช้มา2สัปดาห์หน้าก็ประมาณนี้เอาหน้าสดมาให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ อย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ลองหาข้อมูลดูนะคะใน Facebook Fanpage ของเขาหรือว่าทุกช่องทางได้เลยนะคะ ใช้แล้วดีเลยอยากมาบอกต่อจริงๆนะคะ ช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 กลับมาหนักอีกครั้งด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะ แมสใส่กันทุกวัน สิวก็ต้องขึ้น เพราะว่าเราแต่งหน้าด้วยใช่ไหมคะสาวๆ หนุ่มๆก็ใช้ได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ Leeyah ค่ะ สเปรย์น้ำแร่ Leeyah by Kincare ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ